นี่พับหญ้าพับหญ้าขาย เราพับเราก็ต้องเลือกหญ้าที่แปลกๆออก
มันฟันยากนะ
ใช่ไหม
ฟันยาก ติดดีจัง
อันนี้หญ้าที่ไม่ใช่
มัน ขุดมันก่อนนะ
ก็ต้องออก
รับประกันว่าลูกค้าเอาไปเป็นหญ้าที่สะอาดนะคะ
ครับ ต้มน้ำลวกกินได้เลยนะครับ
ใช่
นี่แซะหมดแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งที่แซะกำลังแซะ ฝั่งนู้นกำลังแซะ ฝั่งนี้นี่เขากำลังจะแซะกันนะครับ ฝั่งนี้กำลังจะแซะ นี่เขาก็แซะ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 แล้วก็คว่ำไว้นะครับ แล้วก็จะเอามาไล่พับ นี่เขาไล่แซะหมดแล้ว อันนี้ฝั่งไล่ริมน้ำ